สวัสดีค่ะอยู่กับเกมผีไข่นะคะ อยู่กับช่องเอวามิดาวัดวงกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีไข่กัน อาจจะเล่นไม่ได้ให้แพ้นะ วันนี้จะมาเล่นเกมผีไข่ใน2 นาทีกันนะคะ ใน1 นาทีกันนะคะ คลิปนี้จะจบเร็วหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนาทีแล้วค่ะ